พี่จินจะทำไมนะคะลูก จะเลือก
แม่เก้า
อยากเลือกแม่เก้าโอเค ท่องเลยครับ
9 1เป็น9 9 2เป็น18 9 3เป็น27 9 4เป็น36 9 5เป็น45 9 6เป็น54 9 7เป็น63 9 8เป็น72 I'm not finished yet. 9 9เป็น81 9 10เป็น90 91เป็น99 92เป็น108
เก่งมาก I'm not finished ภาษาไทยคืออะไรลูก ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
อย่าลืมสิลูกก็พูดได้ บอกยังไม่เสร็จ กับหมามีพี่จินต้องพูดภาษาไทยนะลูกนะ โอเคไหม
อือฮึ
ครับ
ครับ
อีกแม่หนึ่งได้ไหม เอาแม่อะไรดี ชอบแม่อะไรลูก เอาแม่อะไรดีลูก เอาแม่ห้าดีไหม
Tell me when to do it.
เอาสิ พูดเลย
5 1เป็น5 5 2 เป็น
ดังๆหน่อยลูก
10 5 3เป็น15 5 4เป็น20 5 5เป็น25 5 6เป็น30 5 7เป็น35 5 8เป็น40 5 9เป็น45 5 10เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
เก่งมากเลย พี่จินชอบท่องสูตรคูณไหมลูก
อือฮึ
ท่องสูตรคูณสนุกไหม ไหนพูดคำว่าท่องสูตรคูณสิ
ท่องสูตรคูณ
มีกี่แม่ลูก
12
12พี่จินชอบแม่ไหนมากที่สุดลูก พูดภาษาไทยนะคะ
แม่10
ชอบแม่10ทำไมด้วย
ชอบแม่10
เพราะอะไรคะ เพราะอะไร <laughs>
It all ends with a zero.
อ๋อ มันลงท้ายด้วยเลข0
คนไทยเป็นเลขศูนย์
อือฮึสวัสดีครับ สวยๆลูก
สวัสดีค่ะ Hit it.